สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ มกราคม คุณได้คิงถือเหรียญนะคะ ส่วนเขาได้ The Fool กลับหัว คนมีคู่ก่อนนะคะ วันนี้คุณจะโชคดีนะคะ เรื่องของการงานการเงินอาจจะมีโชคลาภฟลุกๆด้วยนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็มั่นคงดีนะคะ ในมุมมองของคุณเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แฟนได้ The Fool กลับหัว วันนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมี passion หรือว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ถ้าเป็นงานใหม่หรือว่าโอกาสใหม่ๆเนี่ยเขาไม่มีความมั่นใจเลย ยังไงก็ลองให้กำลังใจกันดูนะคะส่วนในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีปัญหากันก่อนหน้านี้ แฟนยังอยู่ในช่วงสับสนนะคะ ยังไงให้เวลาเขาก่อนนะคะ ถ้าอยากจะเคลียร์ใจเนาะ มีพลังงาน Legend Factor แล้วก็ Remain Positive นะคะ ใครที่มีปัญหากันนะคะ ให้เวลาแฟนนิดนึงนะ เดี๋ยวได้เคลียร์แน่นอนนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าความคิดที่แตกต่างกัน Remain Positive นะคะ คิดบวกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ก็ดีขึ้น คนโสดสนิทวันนี้ตัวคุณพร้อมแล้วที่จะสละโสดนะคะ คุณมีพร้อมทั้งเรื่องของการงานการเงินฐานะอะไรต่างๆ แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยคุณรอเวลานิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่คุณแอบชอบเนี่ยถ้าคุณมีแล้วเนี่ยเขายังไม่พร้อมนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของ Twin Flame ด้วย อาจจะเป็นเนื้อคู่กันในอดีตชาตินะคะ ที่ตามกันมานะ ถ้าคุณชอบคนนี้จริงๆก็ต้องให้เวลาเขา แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เจอใครต้องให้เวลาจักรวาลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะส่งคนที่ใช่มาให้เองนะ